กระทรวง อวเองเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการขับเคลื่อนเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ผ่านนโยบาย อว for AI ที่มุ่งสร้างระบบนิเวศ AI ทั้งในด้านการวิจัย พัฒนานวัตกรรม การผลิต และการพัฒนากำลังคน ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้ไทยสามารถใช้ AI เป็นกลไกในการเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างความเท่าเทียม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม สิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ AI ก็คือข้อมูล ซึ่งเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการพัฒนาโมเดล AI ให้มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ อว จึงได้สนับสนุนการจัดตั้ง Medical AI Consortium ผ่านทุนวิจัยจากบพค เพื่อพัฒนา Medical AI Data Platform ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และได้มาตรฐานระดับสากล
ตั้งแต่ AI เข้ามาเนี่ยเราต้องเอา AI มาใช้ในทุกภาคส่วน เฉพาะทาง Medical AI เองเนี่ยจะมี use case เนี่ยเต็มไปหมด นั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องใช้ RAG เข้ามา ที่จะทำยังไงให้ข้อมูลเนี่ย confine อยู่ในของประเทศเรา เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพใหญ่เนี่ยเราต้องทำให้ RAG เนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศเรา เราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ด้วยกัน ทำให้มันเกิด AI Consortium จริง ๆ ขึ้นมาในประเทศเราเนี่ยก็คือเราช่วยกันดึงเอา Big Data ให้มีประสิทธิภาพทำให้การ access to AI ใช้ RAG System โดยใช้ข้อมูลของเมืองไทยเนี่ยเป็นสำคัญ
กระทรวงสาธารณสุขในฐานะของกรมการแพทย์ คือการวิจัยวินิจฉัยนวัตกรรมที่สามารถไปใช้กับประชาชนได้อย่างจริง ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญคือต้องเท่าเทียมกันในการรักษา
เรื่องของ Medical AI มันไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะคะ มันคือก้าวสำคัญที่อยากจะให้ทุกท่านมามีสัญญามติร่วมกันว่า เราจะปฏิรูปกระบวนการของการนำอนาคตของ Medical AI เข้าไปเป็นนกลไกสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ที่จะทำให้ประเทศไทยเรามี New S Curve ตัวใหม่ มีคุณภาพไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และมีโอกาสในการชนะในเชิงเศรษฐกิจใหม่ของโลกด้วยค่ะ
ทั้งภาพรวมของการขับเคลื่อนบพคและทั้งภาพรวมของการเคลื่อน Med AI ผมว่าอาจจะมันมองเป็นความท้าทายนะฮะแรกสุดเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เป็นด่านหน้าในการรับข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลเข้ามาบนความเชื่อบน framework ของเรานะว่า framework นี้แน่นอนฮะข้อมูลยิ่งเยอะมันยิ่งมีความน่าเชื่อถือเพื่อเข้ามาแล้วทำให้ทุกคนสามารถที่จะใช้ข้อมูลตรงนั้น ทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลร่วมกันทำงานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
วันนี้ผมว่า consortium เราสำคัญมากคือข้อมูลทางการแพทย์เพื่อที่จะใช้ข้อมูลเหล่านั้นอย่างไรให้ดี ซึ่งจะต้องมีทั้งในส่วนของคนที่ออกแบบการเอาข้อมูลมาใช้ การที่มี consortium ขนาดใหญ่เพื่อที่จะยอมให้ใช้ข้อมูลเหล่านั้น ผมว่า key ที่สำคัญที่ AI จะเรียนรู้ได้ก็คือการยอมให้ใช้ข้อมูลเหล่านั้น ปัจจุบันวิสัยทัศน์ใหม่ของสวทช มองว่าเราไม่ได้เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการเพียงอย่างเดียวละ ถ้าเราจะเป็นเลิศเราจะเป็นเลิศในเรื่องที่เราจะต้องใช้ เพื่อที่จะให้ประโยชน์เกิดกับประชาชน ดังนั้นเราจะลงเอาความเป็นเลิศมาใช้ในเรื่องของการ implement จริง เรื่องของการทำ AI Medical Consortium เป็นหนึ่งในเรื่องของ AI ที่กระทบโลกอย่างมหาศาลแล้วก็คนไทยจะได้ใช้